อหังอันว่าเราปุคลังยังบุคคลคณาเปสามิจักให้ขุด ปุครณิงซึ่งสบุครณีอิติดังนี้ สาสุนันทาอันว่านางสุนันทานั้นปุคลังยังบุคคลกาเรสีให้กระทำแล้วปุครณิงซึ่งสบุครณี สุจิตตาอันว่านางสุจิตราจินเตสีคิดแล้วว่า กนิกาอันว่าช่อฝาสุธรรมายะอนางสุธรรมาทินนาให้แล้วปุครณีอันว่าสบุครณีสุนันทายะอนางสุนันทาการิตาให้กระทำแล้ว มยาปีกาตุงอันว่าอันแม้อันเรากระทำกินกี กุศลกรรมังซึ่งกุศลกรรมอะไรอะไร วัตติย่อมควร อหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำกิงนุโขซึ่งอะไรหนอแลอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นอโหสิได้มีแล้วอาสาสุจิตายะแก่นางสุจิตานั้นว่า สาลังอาคเตหิชเนหิปานิยังปิวิตวานหตวาคมนกาเลมาลัง ปิลันทิตวาคันตุง อันว่าอัน อันชนทั้งหลายผู้มาแล้วสู่ศาลา ดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มอาบแล้ว ประดับแล้วซึ่งระเบียบในการเป็นที่ไป ไป วัตติย่อมควร อาหารอันว่าเราปุคลังยังบุคคลกาเรสามิจะให้กระทำปุผารามังซึ่งสวนแห่งดอกไม้อิติดังนี้ สาสุจิตาอันว่านางสุจิตรานั้น ปุคลังยังบุคคลกาเรสีให้กระทำแล้ว ปุผารามังซึ่งสวนแห่งดอกไม้รมณียังอันบุคคลพึงยินดี